เทปแรกที่ ทำขึ้นมาเพื่อใครก็ไม่รู้แต่หลักๆเพื่อตัวเองละกัน เอาค่ะ วันนี้ก็ลองหยิบยกหนังสือสักหนึ่งเล่มเป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่น เป็นหนังสือที่แปลจากตัวเราเอง ยังไม่มีสำนักพิมพ์ที่เข้าภาษาไทย แต่ว่าวันนี้เราลองหยิบมาเพราะว่าเป็นหนังสือที่เราดองมานานมากๆ เรียกได้ว่า อื้อหือ เป็นปี เล่มนี้หนามากๆ แต่ว่าตอนที่หยิบมา เพราะว่าหน้าปกมันเขียนว่า 幸せになりたいだけ頑張るのはいや ถ้าให้แปลแบบภาษาเราเลยนะ มันน่าจะแปลว่า มันก็อยากจะพยาย เออ อืม ไม่สิ แค่เริ่มต้นก็พลาดแล้วว่ะ อืม ก็อยากจะมีความสุขอะ แต่ก็ไม่อยากจะพยายามขนาดนั้นอะ อืม เขาก็พูดแบบประมาณนี้อะเนาะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนเขาก็บอกว่าเนี่ย เขา อ่า ได้มีการไปตั้งแบบสอบถาม คือคงจะไปทำพอร์ตสอบถามเนี่ย ตั้ง ห้าสิบแปด topic อะ เพื่อสอบถามคนทั่วๆไปว่าในสังคมหรือว่าในชีวิตเขาเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรแล้วผ่านมันมาได้ยังไงบ้าง แต่ว่าในวันนี้เรายังไม่ได้เล่าถึงหนังสือเต็มเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราหยิบมาแค่บางบทที่วันนี้เราบังเอิญว่าขยันอะไรก็ไม่รู้ก็เลยลองหยิบมาแปลดู ใช้คำว่าแปลแบบใช้ ChatGPT ด้วย เพราะว่าการแปลเป็นญี่ปุ่นเป็นไทยว่ายากแล้ว แปลไทยเป็นไทยยากกว่า การที่ให้มันออกมาจากการเป็นภาษา อืม การที่ให้มันออกมาเป็นภาษาคนที่เข้าใจง่ายแล้วสื่อสารแบบคนไทยคุยกัน หรือแม้แต่หนังสือแปลต่างๆที่เขาเอามาอย่างเงี้ย อืม คือหลายครั้งอ่ะ เรารู้สึกว่า เห็นคนหยิบเอาพวกหนังสืออิงมาแปลอะไรเงี้ย เรารู้สึกมันโคตรเท่เลยอ่ะ เราก็เลยอยาก เอ๊ะ มาลองสักตั้งมา หนังสือญี่ปุ่นบ้าง แม้จะอ่านผิดๆถูกๆ แต่ก็โอเค ถือว่าได้ฝึกภาษาไปในตัว ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทแรกที่หยิบมาก็คือบท 自分だけの速度と方向を見失わない ไม่หลงลืมจังหวะและเส้นทางของตัวเอง ในบทแรกเขาก็จะพูดถึง อ่า ท่อนที่เริ่มมาตั้งแต่แรกเนาะ เดี๋ยวเราจะแปลไปทีละวรรคละกัน 自分よりいい成果を出している人を見ると何気な、何気にその人の年齢が気になる。ในวรรคแรกเขาก็พูดประมาณว่าเวลาที่เรามองคนที่ประสบความสำเร็จกว่าตัวเอง มันก็แอบสงสัยอยู่เล็กน้อยนะว่าไอ้คนเหล่านี้เขาอายุเท่าไหร่กันหรอ ในบรรทัดถัดมาเขาก็เลยบอกว่าその時は年齢が数字に過ぎないといういつもの格言うん、格言思い出しているが、やはり持論と実験は異なるのか。ถ้าให้พูดแบบง่ายๆ อาจจะขอดูโพยนิดหน่อย ก็คืออันเนี้ยเขาก็บอกว่าเวลาที่เขารู้สึกแบบนั้นก็คือผู้เขียนนะนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่รู้สึกแบบนั้นมันก็ต้องมักจะพูดกับตัวเองด้วยประโยคที่เป็นสุภาษิตคำคมนิดหน่อยว่าอายุมันก็เป็นเพียงตัวเลข อืม แต่ท้ายที่สุดแล้วอะพอมันมาเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตเนี่ย ทฤษฎีกับโลกของความเป็นจริงมันต่างกันมากเลยเนาะ อืม ทีนี้เขาก็พูดไป ทีนี้ในบรรทัดถัดมาเขาก็บอกว่า年齢に縛られる文化に息苦し息苦しを感じながらも同時に私自分もその中にどんぶりすがっている。ในประโยควรรคสามเนี่ยเขาพูดประมาณว่าแม้ว่ามันจะรู้สึกอึดอัดกับวัฒนธรรมที่ยึดติดในเรื่องของอายุก็ตาม แต่ว่าตัวนักเขียนเองก็จมอยู่กับสิ่งนั้น อืม คือมันไม่สามารถทำอะไรได้ มันก็ถอนตัวไม่ขึ้นอยู่แล้วอะเนาะ ในท่อนถัดไปเขาก็เลยพูดต่อว่า私よりちょっと若いのにもうあんなに成功してるの。難しいがこんな風に比較してライバル視する気持ちが反射的に飛び出している。อ่า ในประโยคนี้เขาก็พูดว่าอะไรกันเนี่ย เอ่อ ทั้งที่เขายังเด็กอยู่เลย คืออายุยังต่างแบบประสบการณ์น่าจะยังน้อย แต่ว่าประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือก็แอบคิดไปในในว่านักเขียนนี้ Gen Y หรือเปล่า ก็น่าจะใช่ เพราะว่าคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นมุมมองที่น่าจะมาจาก เจเนอเรชัน เดียวกัน เมื่อกี้เนาะ เขาก็เป็นเหมือนประโยคที่เขาพูดขึ้นมาคิดในใจ เพราะเขาบอกว่าอันเนี้ย ทั้งที่เขาอ่ะไม่เคยคิดจะอยากรู้สึกว่าคนเหล่าเนี้ยเป็นคู่แข่งหรือว่าต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองเรื่องของความสำเร็จเลย แต่ว่ามันก็อดจะคิดไม่ได้ อันเนี้ยเราเชื่อว่าทุกคนเป็น แล้วเราก็เชื่อว่าแม้แต่วัยเดียวกันเองอ่ะ ก็น่าจะยังมีอาการเปรียบเทียบแบบนี้เหมือนเดิม บรรทัดถัดไปเป็นบรรทัดที่เราเริ่มสนุกแล้ว เริ่มรู้สึกว่า เออเนี่ย เหมือนภาษาบ้านฉันเลย ก็คือเขาพูดว่า 学生だ อืม แค่เริ่มก็ผิดละ 学生時代には始まった成績順のランク付けが年を取って死ぬまでついてくるように気分だ。ประโยคนี้ไม่มีอะไรที่มันลึกซึ้งมากมาย เขาก็พูดแค่ว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าการแข่งขันอะไรพวกเนี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอย่าไปคิดเยอะ คือมีมาตั้งแต่สมัยเรียนแถมยังจะตามติดไปจนวันตายอีกเหรอ แล้วต่อมานะ ไอ้ท่อนเนี้ยมันตลกมาก คือมันก็ไม่ได้ตลกมากมายขนาดนั้น แต่เราแค่รู้สึกว่าเราเข้าใจง่าย ก็คือพอเขาพูดว่ามันจะติดตามไปจนวันตายเลยใช่ไหม เขายังบอกว่า อ่าそのとよりもっといい大学に行って、もっとお金を稼ぎ、もっといい体型を維持して、もっといい車、もっといい家を手に入れ。ประโยคนี้ตลก ตลกตรงไหน ตลกตรงที่พอเมื่อกี้เขาบอกว่านอกจากมึงจะติดตามกูไปจนตายแล้วเนี่ย ไหนกูจะต้องแบบเตรียมตัวให้เข้ามหาลัยที่ดีกว่าคนอื่นละหนึ่ง เออ ต้องหาเงินหรือว่าได้รายได้ที่เยอะกว่าคนอื่นละหนึ่ง ต้องมีรูปร่างหน้าตาเป็น beauty beauty standard ให้ได้ หรือว่าจะต้องมีบ้านมีรถ เออ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ ก็เหมือนเราอ่ะ อ่า ก็คือยัง ยังคงต้องมีบ้านมีรถไว้ติดตัวอยู่ดี พูดถูกไหม <laughs> เริ่มเบอร์เบอร์ อ่ะ ต่อมาพอเมื่อกี้ที่เราพูด เออ ประโยควรรคที่เราบอกว่าเราชอบ เพราะว่าหนึ่งมันอ่านง่ายเข้าใจง่ายด้วยแหละ เขาก็จะพูดต่ออีกว่า こそこその年齢で結婚育児書に飛び込む、飛び込み、うん、中年期には生き恐れないうちに子供も、子供を結婚させ、あ、老年期にはみんなと同じように孫の面倒を見る。ท่อนนี้เหมือนบ้านเราเลย ไม่ต่างกันจากเวลาพ่อแม่เราพูด คือเหมือนแบบ อือหือ เธอนี่มันสังคมเอเชียสุดๆ เออเขาพูดว่าพอให้พูดถึงจุดที่ใครหลายๆคนเรียกได้ว่าก็ควรจะแต่งงานเนาะ เอ่อ การกระโดดเข้าการแต่งงานมันจะกระโดดเข้าสู่วงการการเลี้ยงลูกหรือว่าตลาดเลี้ยงลูก เขาใช้คำว่าการตลาดเลยนะ พอวัยเลี้ยงลูกเสร็จปุ๊บลูกโตเราเข้าสู่วัยกลางคนค่ะ พอเข้าสู่วัยกลางคนก็จะต้องรีบไปหารีบคิดละ สังคมญี่ปุ่นเขาต้องรีบคิดแล้วว่า เอ้ยลูกเนี่ยต้องแต่งงานนะ ก่อนที่ว่าลูกเนี่ยจะกลายเป็นสาวขึ้นคานว่างั้นเถอะ แล้วท้ายที่สุดพอเขาแก่ตัวลงมาเนี่ย ก็ต้องมานั่งเลี้ยงหลานให้เหมือนคนอื่นเขาอีก เออ ท่อนนี้ก็พูดง่ายๆ ต่อไปเลยในบรรทัดถัดมาเขาพูดว่า それな息も垂れな、ん？絶え絶えの戦力疾走。
そんな雰囲気で誰が競争から自分、自由、自由でいられるだろうか。อันนี้ก็ตลก เป็นหนึ่งวรรคที่ตลกแต่ว่าเราขออ่านโพย เพราะว่ายาวมาก ในใจความภาษาไทยนะ เขาพูดว่า ไอในความสามารถทางการแข่งขัน เอาไม่ใช่สิอ่านโพยผิดด้วย เออ เอา เออ ไปถึงไหนละ กลับมากลับมา อ่า เขาก็พูดว่า วิ่งกันแทบใจจะขาดขนาดเนี้ย เออ ใครมันจะไปหลุดพ้นจากการแข่งขันเหล่านี้ได้ คุณพี่ ในขณะที่ทุกคนเนี่ย อืม ทุ่มกันสุดตัวเพื่อสิ่งนี้เลย แล้วต่อมา ท่อนต่อมาเขาก็พูด อันนี้น่าจะเป็นวลีประโยคที่ก็น่าจะเข้าใจง่ายสำหรับคนญี่ปุ่นเนาะ เขาบอกว่า อ่า 競争競争อะไรวะ 競争力競争力อ่า 競争力存在価値となる社会ไอท่อนเนี้ย เออ มันจะต่อไปอีกนะ เขาก็พูดต่อยาวอีกว่า 昇進や転職あるいは退職といった人口レベルの変更では、この強大な競争の荒波から完全に抜け出すのは難しいようにと、เออ難しいようにもと思うอะไรประมาณเนี้ย เออ เราอาจจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่เก่งเท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยมานั่งอ่านอะไรเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ แต่ว่าอันเนี้ยต้องใช้โพย เพราะว่ายาวมาก คือในภาษาไทยนะ ถ้าให้แปลความหมายเข้าใจง่ายๆก็คือ ความสามารถในเรื่องของการแข่งขัน ก็คือคำเมื่อกี้ที่เขาพูดคำว่า 競争力 อืม ความสามารถเนาะในการแข่งขันเนี่ย มันมีคุณค่าที่เท่ากับการ คุณค่าของการมีอยู่ใน ในสังคมของเราอะ อืม มันเปรียบเทียบแบบนี้ได้เลย ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงในระดับส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนงาน การเกษียณอายุ เขาก็รู้สึกว่าการหลุดพ้นจากคลื่นลูกใหญ่พวกเนี้ย มัน เขาเรียกว่า มันเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะหลุดพ้นน่ะ คือยังไงก็ต้องจำนนให้อยู่ให้ได้ ในบรรทัดถัดมา บรรทัดเกือบจะสุดท้ายแล้ว เขาก็พูดว่า ท่านにこちらの競争からあちらの競争に移るだけ、おそらく私たちがと取り得る最善の方法は世の中を眺める、眺める <laughs> 眺める視線。
眺める姿勢を変化していくことだろう。ในท่อนเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องทัศนคติ อันเนี้ยเราชอบมากๆ คือเขาพูดประมาณว่ามันคงพูดง่ายเนาะ เวลาที่เราจะพูดว่ามันก็แค่ย้ายการแข่งขันจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเท่านั้นเอง บางทีวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่เปลี่ยนมุมมองของโลกใบนี้ก็พอแล้ว เขาก็เลยสรุปใจความง่ายๆ อันนี้เขาไม่ได้สรุปแต่ว่าเราอยากสรุปเอง เพราะว่าถ้าให้ยาวกว่านี้น่าจะชั่วโมง สิบนาทีนี้ก็ว่าเยอะแล้วเพราะว่าพูดมาก เอ่อ ในท่อนสรุปง่ายๆที่เข้าใจง่าย บรรทัดถัดมาก็เขาก็เลยบอกว่า
だから私たちには競争で恐れをとっても自分の価値をすべて見失わずにいられる心は必要だ。自分の存在価値の基準を
ประโยคนี้อ่านว่าอะไร
อ๋อ外部だけで外部だけではなくて内部に内部にも持っていられなければならない。
เอ่อ ก็คือเขาก็พูดง่ายๆประมาณว่าดังนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ไม่ทันหรือว่าช้าในการแข่งขันเนี่ยก็ตาม เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีหัวใจที่สูญเสียคุณค่าของตัวเองไปจนหมดนะ ก็คือไม่ควรเอากฎเกณฑ์ที่มีอยู่ของสังคมภายนอกเนี่ยมาตัดมาตรฐานหรือว่ากฎเกณฑ์ของตัวเองภายในด้วย คุณค่าภายในเนี่ยก็สำคัญ ซึ่งเราจะบอกว่ามันก็เป็นเนื้อเรื่องง่ายๆที่เอาเอาตามตรงเลยนะ คือเราก็หาอ่านได้จากหนังสือแปลภาษาอังกฤษมาก็เยอะ แต่ว่าพอเรามาเห็นมุมมองของญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นว่า เออ เห็นปะ บางทีอ่ะ มันก็มีคนญี่ปุ่นที่ไม่ใช่แบบทุกคนน่ะ ที่มันจะมีความคิดเหมือนกันกับคนในบ้านเขาทั้งหมด มันก็ยังมีความคิดมุมมองที่ เออ เนี่ย เขาเป็นคนเจเนอเรชันแบบเรา แล้วพอมันมีการเปลี่ยนผ่านของแต่ละยุคแต่ละสมัยอ่ะ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เออ มันก็เหนื่อยนะเว้ย ถึงแม้ว่าตัวประเทศเขาอ่ะ มันจะเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเจริญมากว่าเราก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกหรือว่าเขาไม่รู้สึกเหนื่อยกับการแข่งขันเหล่านี้เลย แม้ว่ามันจะแข่งขันมาตลอดแล้วก็ตาม ซึ่งวันนี้เราไม่ได้อาจจะมีการติดขัดไม่ว่าจะการอ่านภาษาญี่ปุ่นเอ่ยหรืออะไรเอ่ย เพราะว่าครั้งเนี้ยคือครั้งแรกที่ โห อ่านเนื้อหายาวจังวะ <laughs> เราใช้เวลาแปลอาจจะหนึ่งวันแหละ มันก็จะมีพวกบทไวยากรณ์บ้างที่รู้จักบ้าง แต่ว่าพวกคำศัพท์เนี่ยมันยากเพราะว่ามันเป็น N สูงๆ แล้วแบบเลเวลเรามันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะ แต่ก็อยากจะลองอ่านดูแล้วก็อยากจะลองแปลดูว่าไอ้หนังสือเล่มที่ซื้อมาเนี่ย เออ มัน มันดีนะ ถ้าเกิดว่าได้แชร์ให้คนอื่นฟังก็คงจะดีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าบทหน้าเราขยันมากขึ้น ก็จะพยายาม เออ ลองทำมาดู อาจจะไม่ได้ทำเพื่อใครสักคน แต่ก็คิดว่าทำเพื่อตัวเองละกัน อย่างน้อยๆเราก็ได้ลองอ่านภาษา ได้ลองฝึกพูด ฝึก shadow ไปกับตัวเองดู นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ อี พี แรกค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย